ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับได้ทำต้มจืดมะระยัดไส้นะครับมาถวายพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะครับมาช่วยมีนะครับตัวแทนคณะศิษย์ของทุกท่านนะครับ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ครับก็วันนี้ทำต้มมะระยัดไส้ครับมาถวายอาจารย์กับคณะสงฆ์ครับอาจารย์ครับ
ยังมีอีกข้อหนึ่ง
ก็ขออนุโมทนากับทุกๆจาคะสัมปทาด้วยเนาะ
เป็นธรรมะที่เยี่ยม คือ พระผู้มีแสดงธรรมท่านในฝ่าย
ที่จาคะมาช่วยในการ
ปุพเพนิวาสานุสติญาณ
ทำ อาหาร ถวายกับคณะสงฆ์ อนุโมทนากับความเพียรของพวกเราทุกๆคนที่ได้ร่วมกันทำมาถวายเนาะ
สมณะ หรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียร
ขออนุญาตถวาย
เครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบ
เจ้าแกชอบ
สังขาร อวิชชานั้นนั่นเทียว ไม่เหลือจาง
ขออนุโมทนาด้วยนะครับอนุโมทนาครับ